ปั่นขึ้นภูเขานี่ผมแนะนำเลยว่า ให้อย่างแรงตัวเองดูก่อนนะฮะ เหมือนกันจะแย่บอกเลยจะแย่ เฮ้ย นี่แค่เนินแรกเลยเนี่ย จะหมดแรงอ่ะ เดี๋ยวนี้ผมจะไป น้ำตกสันติสุขนะฮะ อยู่ในอำเภอท่าวังผา เดี๋ยวดูฮะว่าจะไปถึงไหม ทางชันค่อนข้างเยอะฮะ ขึ้นภูเขา เนินลูกที่สองฮะ เหนื่อยแล้ว ปกติไม่ได้ขับ ไม่ได้ปั่น ในทาง แบบนี้ฮะ อยู่ในกรุงเทพฮะ ทางตรงตลอด เฮ้ย เหนื่อย สังเกตข้างหน้าฮะ จะเป็นหมอกนะฮะ ไป ไม่รู้ว่าตะคริวจะมาตอนไหนนะฮะ กลัวเหมือนกัน กลัวตะคริวเนี่ยแหละ รู้สึกว่าเฟืองใบ ใบเล็กจะมีปัญหานะฮะ โอ้โห ดูทาง ซันเอสด้วย เหนื่อย จะไปดีไหมเนาะ นี่แค่สาม สามชั้นเองนะฮะ ล่อจะหมดแรงแล้ว รีบไหมเขื่อนดี เดี๋ยวประเมินก่อนฮะ ประเมินแล้ว ว่าจะมาแค่เขื่อนแล้ว ไม่ไปน้ำตกแล้วสันติสุข น่าจะไม่ไหวฮะ รู้สึกขาจะเริ่ม ก่อตะคริวนิดๆแล้ว เอ้ยน่าจะได้แค่เขื่อน น้ำตกน่าจะไม่ไหว เดี๋ยว เดี๋ยวจอดอ้วกแป๊บก่อน น่าจะไม่ไหวจริงๆครับ ไม่ส่งไม่ซ้อมครับแต่อยากขึ้นภูเขา สมน้ำหน้าตัวเองฮะ ตอนนี้แล้วกัน พักแป๊บครับ จะอ้วก ไม่ได้กินอะไรมาฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันทางนี้ฮะ จะเป็นเขื่อนน้ำรินนะฮะ ก็ใกล้ๆบ้านฮะ ถ้าเกิดใครไม่เคยสู้เคยซ้อมนี่ อยากจะ ปั่นขึ้นภูเขานี่ผมแนะนำเลยว่า ให้อย่างแรงตัวเองดูก่อนนะฮะ เหมือนกันจะแย่ บอกเลยจะแย่ เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวไปกันต่อ ครับ ปกติว่าที่แรกว่าจะไปน้ำตกสันติสุขนะฮะ อยู่ในอำเภอท่าวังผา ก็คือ จะ ขึ้นไปอีกสองหมู่บ้านนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่บ้านฮวกนะฮะ ก็ว่าจะปั่นขึ้นไป ก็ ไม่ไหวฮะ บอกเลยไม่ไหว เพราะว่าปกติอยู่กรุงเทพก็จะเป็นทางเรียบๆฮะ ไม่ค่อยได้ซ้อมปั่นขึ้นภูเขาเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้มากับ รถ นี่นะฮะ ฟูซัสนะฮะ คันนี้นะฮะ ก็ จะกินแรงอีกตอนขึ้น มันก็จะยุบๆหน่อย ขนาดล็อกแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะไป อ่างน้ำรินนะฮะ ก็ เคยพามาครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนั้น ก็เดี๋ยว วันนี้น่าจะได้แค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีว่าจะไปตรงไหน แต่น่าจะเป็นทางที่ ไม่ค่อยชันฮะ เพราะดูแล้วว่า น่าจะไม่รอด น่าจะไม่รอด ขาอ่อนครับวันนี้ขาอ่อน เมื่อกี้นั่งพักอยู่สักพักหนึ่ง รู้สึกตะคริวจะมานะฮะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปอ่างน้ำรินกัน คันนี้ไม่ได้ขับนานฮะ เอาไว้บ้านพ่อตารู้สึกว่า เฟือง สิบสาม ไล่ขึ้นมาอีกสามเฟืองรู้สึกว่า มันจะเริ่ม เริ่มสึกแล้ว เดี๋ยวต้องไปซื้อฮะ ซื้อมาเปลี่ยน คราวหน้าต้องมาซื้อมาเปลี่ยน ก็นี่เดี๋ยวใช้ เฟืองจานใหญ่ไปก่อนฮะ เพิ่งจะเปลี่ยนโซ่เองฮะ ก็พามาชม เขื่อนนะฮะ ด้านบนครับ ก็เช้าๆก็จะมีหมอกนะฮะ หมอกก็จะเยอะหน่อยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปด้านล่าง ตรงเขื่อนกันฮะ บรรยากาศก็ จะเป็นอากาศเย็นๆนะฮะ เย็นๆ รู้สึกเย็นๆครับ แต่มันไม่หนาวนะฮะ ที่น่าน ที่แรกคิดว่าจะหนาวฮะ แต่ มันไม่หนาว บอกเลยครับว่ามันไม่หนาว ปกติผมเป็นคนที่แพ้ อากาศหนาวฮะ แต่นี่มันไม่หนาว มันเหมือนเย็นเย็นๆ เหมือนเราเปิด ตู้เย็นนะฮะ แล้วความเย็นจากตู้เย็นออกมาสัมผัสร่างกาย รู้สึกอย่างนั้นฮะ มัน มันเย็นอย่างนั้น มันไม่ได้หนาวนะ เห็นไหมครับ อ่า หมอกที่มันลอยอยู่เหนือ เหนือ เหนือน้ำนะฮะ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ก็เช้านี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปีหน้าก็ จะเป็น หกสิบแปด แล้วนะฮะ ก็ อากาศดีฮะ ฝั่งนู้นก็คือทิศตะวัน ออกนะฮะ ก็จะมี หมอกหน่อยฮะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ทางนี้รู้สึกว่า มันจะ slope เยอะไปหน่อยฮะ <laughs> แล้วก็ มีน้ำค้างด้วยฮะ เบรกน่าจะช่วยไม่ค่อยไหว ค่อนข้างชันครับ โอ้โห รองเท้ายังลื่นเลยฮะ โอ้ค่อนข้างชันนะฮะ เฮ้ยโอ้ย เลยถึงบ้านเร็วเลย เจออาการที่มันเหมือนจะหลุดๆแล้วครับ เพราะว่า ถ้าเกิดสังเกตเห็นนะฮะ ไอ้ตรงฝาล็อก ตัวโม่ของจานฮะ มันหลุด เดี๋ยวเราถอดออกมาแล้วก็ลองขันดูฮะว่าจะมีอะไรขันได้บ้าง ผมไม่ได้เอา อุปกรณ์มาซะด้วย เดี๋ยวดูกันฮะ เนี่ยครับ ตัวล็อกมันหลุดนะฮะ เวลาปั่นมันก็เหมือนกับมันสึก เดี๋ยวลองใส่ประกอบแล้วก็ลองปั่นอีกทีว่า ตัวใบเฟืองมันสึกจริงหรือเปล่าฮะ หลุดมาเลยฮะ ถอดมาแล้วฮะ เดี๋ยวก็เอาไปล้างแล้วก็เดี๋ยวใส่กัน พอล้างเสร็จมันก็สภาพ สะอาดสะอาดหน่อยฮะ ครับผม เดี๋ยวประกอบกัน ก็จะได้แน่นประมาณนี้นะฮะ ไม่มีเครื่องมือ ก็ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลองเอาไปปั่นแล้วก็ลองปรับ ตัว shifter แล้วก็ตรงตีนผีดูฮะว่ามัน ใช้งานได้ smooth เหมือนเดิมหรือเปล่า โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะ เดี๋ยวดูกันอีกทีครับว่าจะไปที่ไหนกัน